พร้อมยัง
พร้อมอยู่ดิ ไปไปไปเลย
เลยบ่ จิ
มาตายแล้ว
ทันกันบ่ล่ะ
ถ่ายเฮ็ดคลิปกันติ
คลิป
อ๋อ โอ้ บ่นอนพร้อมมื้อนี้ ดูดู
เดี๋ยวไปใส่แล้วก็ไป คุยกันยังไงว่าจะเอาท่าลงใจว่าบัด มันเทิงบอกว่ามันบ่มีหม่องสิซ้อมแล้วมันหม่องซ้อมแล้ว มันเอาดินมาลงกันเป็นรถหลายรถแล้ว มันว่าเอาแบ็คโฮมา อบตมาเฮ็ดอะ
มีเริ่มฮอดแล้ว บรรลุบรรลุ
คุณถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
ถ่ายอยู่ตรงนี้ก่อนเราก็ถ่ายไปพุ่น ยังหลายอยู่มันน้อยเลย
ครับผม โอ้ทุ่งหญ้านี่งามเด้นี่
ประวัติเป็นมาจั่งใดนี่ตั้งแต่ปีใด
ก็อายุของละลุตอนนี้ทั้งหมด20,000กว่าปีจ้ะแต่เขาเพิ่งเปิดให้เข้าชมประมาณ10กว่าปี
เบิ่งอยู่ตรงนี้นะ แสดงว่ามันเป็นมาแต่โดนแล้ว
อืม
แม่น
10 ปีนะ เขาเพิ่งเปิด10 ปีเราเพิ่งมา
ติ
เออเขาเปิดได้10 ปีเราเพิ่งมา
ได้10 ปีแล้ว
เออ
มันก็มีคนมาปลูก บ่ได้
โซเชียลเพิ่งเข้า
เนาะ
<laughs>
แต่กี้ก็สิเป็นแบบธรรมดาแบบบ่มีคน
ไร่นาบ้านเรานั่นล่ะ
ไถนาแบบบ่ค่อยสนใจ
โอ้เพิ่นขึ้นไปหยังล่ะพู้น
จักทิพย์วิญญาณมันสูง
ขึ้นไปได้
ได้อยู่บ่บ่หั้น ท่านถ่ายแหน่ถ่ายมุม คือเขาถ่ายอะ
เออถ่ายเพิ่นแหน่น่ะ
ไปแม่บ่หั้นขึ้นได้อยู่แม่นบ่
ขึ้นได้จ้ะ
อือ ถ่ายแบบมุมสาดขึ้นเทิงอะพากอหญ้าขึ้นไป <laughs>
เป็นมาแต่โดนแล้ว โอ้เห็ดถั่ว
โอ้โถ
<laughs>
โอ้โถ
อดเอาอดเอามื้ออื่นก็สิ้นเดือนแล้วพะนะ
อย่าฟ้าวว่าติ อือ กินอยู่หั่นละเสียง ว้าว ได้อยู่บ่ แข็งโป๊ก สูงดีเว้ย ละลุดินแดนมหัศจรรย์ ไปแล้วบ่ ถ่ายแหน่จักรูปแหน่ มุมใดโอ้เพิ่นได้ถ่ายนำป้ายอยู่ เอานี่ก่อน ได้บ่ล่ะ โอ้นั่นคือแหลมแท้
เก่งเก่ง
จักแนวใด
นั่นไง
<laughs> ต่อถ่ายเข้าไปเนี่ยต่อ
ไปเลย
เมื่อยแล้วบ่ <laughs>
ชุดหรือบ่ชุดหรือบ่ บิ๊กบิ๊ก
เกี่ยวเขามานั่งขี่ลี่ขี่ได้เลย
นั่งดีขี่ได้บ่ติ
ปวดขี่ที่ไปเบิดมือไปนั่งขี่ โอ้เขายุง